ยินดีต้อนรับทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผม P KRISAKORN นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาทำการแจกรหัส Blox Fruits ผลมังกรกันอีกแล้วนะครับวู้ฮู้ก็ ไอ ดี นี้เป็นรหัสผลมังกรอ่าผลมังกรขาวนะ เออ เดี๋ยววันนี้จะมาแจกดูแต่ว่า เดี๋ยวผมจะไม่ได้เช็ครหัสนี้เลยนะ มีผลถาวรหรือเปล่าเนี่ย อืม คิดว่าน่าจะไม่มีนะ โอเคนะไม่มีแต่ว่าใช้ผลมังกรอยู่โอเค ก็ของตามรูปเลยครับ คนดู เวลตันแล้วก็เงินประมาณหนึ่งล้านกว่านะ ก็จะมีทางด้าน stack ผมอัพเป็น stack สายผลนะ โอเค แล้วก็มีหมัดซูวีสอง ผลมังกรดาบกีตาร์บุ๊กแล้วก็ดาบโอเด้งคู่นะครับ คือบอกเลยว่าของนี่สุดจัดทุกรหัสเลยนะที่ผมแจกก็ผมพยายามหารหัสดีๆมาแจกให้คนดูนะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้ว ใครที่ยังแบบไม่เคยได้ก็ขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็ แบบว่ายังไงมันมีขีดจำกัดนะ ก็ขอโทษนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้นะอืมขอโทษล่วงหน้าก่อนเลยก็มีหลายคนร่วมเล่นกิจกรรมนะครับ แล้วก็ถ้าแบบมีคนเล่นน้อยๆผมอาจจะยังไม่สุ่มนะ เพราะว่าแบบความตั้งใจของผมคือผมอยากให้แบบคนดูเล่นแบบหลายๆคนอะไรอย่างนี้นะคอมเมนต์มาเยอะๆแล้วก็ทำตามกติกานะครับ ยิ่งใครทำตามกติกาเยอะผมว่าคนนั้นยิ่งมีโอกาสได้เยอะนะ คลิปที่แล้วมีคนโอ้มีคนกดแชร์เยอะเลยนะ อืม ก็สำหรับใครที่กดแชร์หรือว่าชวนเพื่อนมากดติดตามเยอะๆก็ น่าจะมีโอกาสได้เยอะหรือเพิ่มขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าอยู่นะเออ ส่วนรหัสนี้ก็บอกเลยว่าของโคตรตึงนะเออลืมบอกไปมีฮาคิสกิต วี สอง แล้วก็อ่าฮาคิเกาะสีแดงนะ อืม แล้วก็เผ่ามนุษย์เงือกนะครับ อืมสำหรับใครที่อยากได้รหัสนี้ก็กติกาใต้ล่างคลิปนะครับ ก็ถ้าผมพูดอะไรไม่เข้าใจก็ลิ้นพันไปหมดเลยนะเออผมเป็นคนลิ้นพันอย่างนี้แล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสำหรับใครที่อยากได้กติกาใต้ล่างคลิปครับ